สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ พี่น้องไทย พี่น้องลาว พี่น้องกัมพูชา และพี่น้องชาวไทยใหญ่ของเรานะครับ และพี่น้องชาวกะเหรี่ยงครับ นะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งวันนะครับ วันที่ 2 กรกฎาคม พ.ศ. 2564 วันนี้ก็มาเจอกันอีกวันหนึ่งนะครับ มาเจอกันช่วงเวลาตอนเย็นนะครับ วันนี้ผมจะมีข่าวอยู่สองประเด็นนะครับ มาเล่าให้พี่น้อง FC ทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ อันที่ 1 นะครับ ก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวประเด็นร้อนแรงนะครับ หลังจากที่กองทัพพันธมิตรรัฐฉานเหนือนะครับ เข้ามายึดฐานที่มั่นของกองทัพรัฐฉานใต้ครับ ในพื้นที่จังหวัดจอกแมนะครับ รัฐฉานภาคเหนือของไทยใหญ่เรานะครับ ก็น่าเศร้าใจนะครับ ที่กองทัพรัฐฉานใต้เสียฐานที่มั่นให้กับกองทัพรัฐฉานเหนือและกองทัพพันธมิตรอีกแล้วนะครับ ข่าวประเด็นที่ 2 นะครับ ทหารพม่านะครับ ก็ยังเสริมกำลังนะครับ เข้าไปยังพื้นที่รัฐฉานภาคเหนือ นั่นก็คือเมืองหยอ ต่างยานนะครับ พี่น้อง วันนี้ก็ถือว่าทางกองทัพพม่าเคลื่อนไหวทางรัฐฉานภาคเหนือนะครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะไปช่วยทางกองทัพพันธมิตรรัฐฉานเหนืออีกหรือเปล่านะครับ ครับ พี่น้องครับ ก็มาดูข่าวประเด็นที่ 1 กันก่อนนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ วันที่ 1 นะครับ กรกฎาคม พ.ศ. 2564 ครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดจอกแมนะครับ รัฐฉานภาคเหนือของไทยใหญ่ครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หมู่บ้านกอลองบองนะครับ และบ้านตองปะเล่านะครับ พี่น้อง ก็อยู่ในพื้นที่อำเภอต้อส่างนะครับ จังหวัดจอกแมนะครับ กองทัพพันธมิตรรัฐฉานเหนือนะครับ นำโดย SSPP กองทัพปลอง TNLA กองทัพสหรัฐว้านะครับ UWSA นะครับ ก็ร่วมกันอยู่สามกลุ่มนะครับ ในข่าวออกมาว่าน่าจะสี่กลุ่มด้วยซ้ำนะครับ รวมถึงทหารพม่าเลยนะครับ ทหารพม่า ทหารปลอง กองทัพรัฐฉานเหนือ กองทัพสหรัฐว้านะครับ ก็รวมกันทั้งหมดสี่กลุ่มนะครับ กำลังพลนับพันคนนะครับ เข้ามาโจมตีในพื้นที่อำเภอต้อส่างนะครับ นั่นก็คือบ้านกอลองบองและบ้านตองปะโลนะครับ พี่น้อง ทำให้ทางกองทัพรัฐฉานใต้นะครับ มีกำลังพลที่น้อยกว่านะครับ พี่น้อง ก็ไม่สามารถต้านทานกำลังพลเป็นจำนวนมากของกองทัพพันธมิตรรัฐฉานเหนือนะครับ ที่ได้ร่วมกันถึงสี่กลุ่มนะครับ ได้เข้ามาโจมตีนะครับ ในพื้นที่อำเภอต้อส่างครับพี่น้อง เมื่อวานนี้นะครับ ทำให้กองทัพรัฐฉานใต้ RCSS นะครับ ได้เสียฐานที่มั่นให้กับกองทัพพันธมิตรรัฐฉานเหนือ ไปอีกที่หนึ่งนะครับ ก็น่าเศร้าใจนะครับ สำหรับกองทัพรัฐฉานใต้นะครับ เพราะว่ามีกำลังพลน้อยกว่าครับพี่น้อง ไม่สามารถที่จะต้านทานกองทัพพันธมิตรรัฐฉานเหนือได้นะครับ ก็มาเป็นกันนับพันคนนะครับ ประมาณ 2,000 กว่าคนนะครับ ขณะที่กองทัพรัฐฉานใต้นะครับ มีกำลังพลไม่เยอะนะครับ นี่ก็ทำให้ต้องถอนกำลังออกจากพื้นที่นะครับ ทิ้งฐานที่มั่นเอาไว้ให้กับกองทัพพันธมิตรรัฐฉานเหนือนะครับ ก็จะเข้ามาอยู่แทนนะครับ เหตุการณ์นี้คงจบยากครับพี่น้อง หลังจากก่อนหน้านี้มีข่าวลับหรือว่าข่าววงในออกมาว่าทางประเทศจีนนะครับ สั่งให้กองทัพสภากอบกู้รัฐฉานหรือว่า RCSS นะครับ ถอนกำลังออกจากพื้นที่รัฐฉานเหนือนะครับ ผมคิดว่าน่าจะขัดผลประโยชน์อะไรหรือเปล่านะครับ ในพื้นที่รัฐฉานเหนือนะครับ จีนมามีอิทธิพลนะครับ ทุกวันนี้นะครับ พี่น้องครับ ไม่ว่าจะเป็นทำธุรกิจหลายหลายอย่างในพื้นที่รัฐฉานเหนือนะครับ ทางกองทัพรัฐฉานใต้นะครับ น่าจะไปขัดผลประโยชน์กับประเทศจีนก็เป็นได้นะครับ ก็มีข่าวออกมาก่อนหน้านี้นะครับ ให้ทางกองทัพรัฐฉานใต้ถอนกำลังออกจากพื้นที่รัฐฉานเหนือนะครับ ต่อมาก็มีข่าวลืออีกครับ นั่นก็คือทางเจ้ายอดศึกนะครับ ประธานสภากอบกู้รัฐฉานนะครับ ก็ประกาศถอนตัวออกผู้นำกองที่ตั้งไว้นะครับ กลุ่ม PPST หรือว่ากลุ่ม NCA นะครับ นั่นก็ท่านประกาศถอนตัวออกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไม่รู้ว่าได้ถูกทางการจีนหรือว่าทางประเทศจีนข่มขู่ให้ถอนตัวออกหรือไม่นะครับ วันนี้ก็น่าสงสัยเช่นกันครับพี่น้องครับ วันนี้นะครับก็ดูจะค่อนข้างเอาจริงเอาจังมากนะครับ สำหรับกองทัพพันธมิตรรัฐฉานเหนือนะครับ มาด้วยกันสี่กลุ่มนะครับ พี่น้อง เมื่อวานนี้กองทัพสหรัฐว้า กองทัพ SSPP ของลุงปางฟ้านะครับ และกองทัพปลอง TNLA และกองทัพพม่าด้วยนะครับ ก็ร่วมกันถึงสี่กลุ่มนะครับ นี่ก็สามารถยึดฐานที่มั่นของกองทัพรัฐฉานใต้ในอำเภอต้อส่าง จังหวัดจ็อกแม ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ พี่น้อง วันนี้ก็กองทัพรัฐฉานใต้ก็ถอนกำลังออกจากพื้นที่ไปนะครับ ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ ก็ต้องสู้ต่อไปนะครับ สำหรับกองทัพรัฐฉานใต้มีเพียงกลุ่มเดียวจริงๆ ครับพี่น้อง ก็ต้องสู้ต่อไปนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ ครับ ก็มาดูข่าวประเด็นที่ 2 กันต่อเลยนะครับ พี่น้องครับ ก็ทางกองทัพพม่านะครับ เสริมกำลังเข้าไปในพื้นที่เมืองหยอนะครับ จังหวัดต้างยานอีกเป็นจำนวนมากครับพี่น้อง ไป อยู่นะครับ ก็ใกล้ๆ กับฐานที่มั่นของกองทัพ BGF นะครับ ซึ่งทำงานภายใต้การนำของทหารพม่านะครับ ที่อยู่ในเมืองเหยานะครับ พี่น้อง ไม่รู้ว่าจะไปช่วยทางกองทัพรัฐฉานเหนืออีกกลุ่มหนึ่งหรือเปล่านะครับ กองทัพพม่ากำลังพลจำนวนมากนะครับ ก็ไปอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับ ที่ในหมู่บ้านเมืองเหยานะครับ พี่น้อง ก็อยู่ทางรัฐฉานภาคเหนือของไทยใหญ่เรานะครับ ก็น่าสนใจนะครับ ณ เวลานี้นะครับ กองทัพพม่า และผู้ที่สนับสนุนกองทัพพม่านะครับ นั่นก็คือประเทศจีนนะครับ วันนี้ก็ค่อนข้างจะเอาจริงเอาจังกับกองทัพรัฐฉานใต้เป็นอย่างมากนะครับ ไม่รู้ว่ากองทัพรัฐฉานใต้มีเพียงกลุ่มเดียวนะครับ จะสามารถต้านทานกองทัพรัฐฉานเหนือได้อีกนานแค่ไหนนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ วันที่ 1 กรกฎาคม พ.ศ. 2564 ครับพี่น้อง กองทัพพม่านะครับ กองร้อยที่ 99 นะครับ ซึ่งเป็นหน่วยรบพิเศษของกองทัพพม่านะครับ ก็ได้เสริมกำลังเข้ามาอย่างในพื้นที่เมืองเหยาอีกเป็นจำนวนมากนะครับ พี่น้อง แล้วก็มาอยู่ใกล้ๆ กับฐานที่มั่นของกองกำลัง BGF นะครับ ซึ่งอยู่ภายใต้การนำของกองทัพพม่านะครับ ก็ไม่รู้จะมีแผนการอะไรหรือเปล่านะครับ หรือว่าจะมาทำอะไรนะครับ นี่ก็ยังไม่รู้ที่แน่ชัดนะครับ ว่ากองร้อยที่ 99 ของกองทัพพม่านะครับ ซึ่งเป็นหน่วยรบพิเศษนะครับ ที่มีชื่อเสียงอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมานะครับ กองทัพพม่ากองร้อยที่ 99 นะครับ ก็ค่อนข้างจะชำนาญเรื่องการรบเช่นกันนะครับ ที่ผ่านๆ มานะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะป่าเถื่อนโหดร้ายนะครับ พี่น้อง โหดร้ายจริงๆ นะครับ สำหรับกองร้อยที่ 99 ของกองทัพพม่ากลุ่มนี้นะครับ ขึ้นมาอย่างในพื้นที่เมืองเหยานะครับ ในพื้นที่รัฐฉานภาคเหนือนะครับ พี่น้อง ก็ทำให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เมืองเหยานะครับ ก็เป็นห่วงนะครับ เพราะว่าก็จะมีการสู้รบเกิดขึ้นอีกนะครับ ในพื้นที่เมืองเหยาแห่งนี้นะครับ จากเหตุการณ์เมื่อวานนี้นะครับ ก็ย้อนไปเมื่อวันที่ 20 มิถุนายนนะครับ พ.ศ. 2564 ที่ผ่านมานะครับ เมื่อวันที่ 20 มิถุนายนที่ผ่านมานั้น ทางกองทัพเอกราชกสิณ หรือว่า KIA นะครับ ก็เคย ออกความสั่งนะครับ ให้ทางกองกำลัง BGF นะครับ ที่อยู่ในพื้นที่เมืองเหยานะครับ ให้ถอนกำลังออกจากพื้นที่ครับพี่น้อง แต่กองกำลัง BGF ก็ไม่ยอมถอนกำลังออกไปนะครับ ก็ยังอยู่ถึงปัจจุบันนี้นะครับ ไม่รู้ว่าสาเหตุนี้ ก็จะเกี่ยวข้องกันหรือเปล่านะครับ ทางกองทัพกบฏมินอ่องหล่ายจะมาช่วยกองกำลัง BGF หรือไม่นะครับ ก็ต้องดูสถานการณ์กันต่อไปนะครับ พี่น้อง แต่วันนี้พี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เมืองเหยานะครับ ก็ค่อนข้างเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยนะครับ เพราะว่าทหารพม่ามาอยู่ในหมู่บ้านนะครับ กลัวว่าทางกองทัพเอกราชกสิณหรือว่า KIA จะเข้ามาโจมตีก็เป็นไปได้นะครับ พี่น้อง ถ้าหากมีการสู้รบกันเกิดขึ้นในพื้นที่เมืองเหยานะครับ ก็จะทำให้พี่น้องประชาชนนะครับ ที่อยู่ในพื้นที่จะได้รับอันตราย และต้องหลบหนีการสู้รบอีกนะครับ นี่ก็ทางพี่น้องประชาชนนะครับ ที่อยู่ในพื้นที่เมืองเหยาก็เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยนะครับ ยังไงก็ดีครับพี่น้องครับ เหตุการณ์บ้านเมืองวันนี้นะครับ ก็ค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะครับ จากที่มีการสู้รบในพื้นที่รัฐฉานภาคเหนือและภาคกลางนะครับ วันนี้ก็มาดูการสู้รบในพื้นที่ภาคกลางกันบ้างครับพี่น้องครับ วันนี้ก็ยังไม่มีการสู้รบแต่อย่างใดนะครับ เหตุการณ์ก็ยังปกตินะครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้ ทางกองทัพพันธมิตรรัฐฉานเหนือนะครับ ก็พยายามเข้ามาจะโจมตีลอยฮอนอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ก็ยังไม่สามารถทำอะไรได้นะครับ เมื่อวานนี้นะครับ ก็มาตีแค่ลานหน้า แถวเมืองเกซีนะครับ พี่น้องก็อยู่แถวแถวข้างล่างลอยฮอนนะครับ ก็ยังไม่สามารถจะเข้ามายึดลอยฮอนได้นะครับ เพราะว่าลอยฮอนนี้ก็ถือว่าเป็นลอยที่สูงครับพี่น้อง ไม่ใช่ว่าจะเข้ามาได้ง่าย ๆนะครับ ก็ถือว่ามีความปลอดภัยสูงอยู่นะครับ สำหรับพื้นที่ลอยฮอนนะครับ ก็อยากให้กองทัพรัฐฉานใต้วันนี้นะครับ เสริมกำลังให้เยอะๆนะครับ แล้วก็อย่าประมาทนะครับ และอย่าไว้ใจกองทัพรัฐฉานเหนือนะครับ วันนี้ดูเหมือนว่าเราไม่น่าจะใช่กองทัพรัฐฉานเหมือนกันก็จริงครับพี่น้อง แต่วันนี้กองทัพรัฐฉานเหนือได้ไปเข้าร่วมกับกองทัพสหรัฐว้า กองทัพพม่า และกองทัพปะหล่องนะครับ ก็ต่อไปนี้คงไม่ใช่พี่น้องกันนะครับ ก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับ อย่าไว้ใจนะครับ นี่ก็อยากฝากไว้และฝากถึงกองทัพรัฐฉานใต้นะครับ วันนี้ทางกองทัพรัฐฉานเหนือนะครับ กองทัพสหรัฐว้า กองทัพพม่า และกองทัพปะหล่องนะครับ ค่อนข้างเอาจริงเอาจังแล้วนะครับ วันนี้ถ้าไม่ระมัดระวังหรือว่า อยู่กันให้เยอะๆนะครับ แล้วก็วางกับดักระเบิดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่จะสามารถป้องกันฐานที่มั่นของตัวเองไว้ได้นะครับ ก็ต้องสู้ต่อไปนะครับ ครับ พี่น้องครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาพูดเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมรายการผมตลอดมานะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ